ครีมบลัชสีชมพูสดใสสไตล์สาวญี่ปุ่น Cezanne Cheek Stick ใช้ไงอะ สวัสดีค่ะ บีสลุตาค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการใช้ไงอะเป็นรายการที่จะพาสาวๆทุกคนมารู้จักกับเครื่องสำอางทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า อันไหนที่เขาว่าฮิตหรือว่าฮอตเนี่ยเอามาลองใช้กันดูให้มันรู้ไปเลยค่ะว่ามันใช้ไงอะไอเทมที่บีนำมาลองใช้ให้ดูในวันนี้ เป็นเครื่องสำอางจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ แน่นอนว่าในไทยก็มีขายแล้ว Cezanne Cheek Stick ราคา สามร้อย บาทค่ะ สาวๆหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยกับเครื่องสำอางญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับแบรนด์นี้สาวๆ Sundae ควรทำความรู้จักกันไว้นะคะ เพราะว่าสาวๆ คนไหนที่ชอบแต่งหน้าโทนสีชมพู เซซานตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มใช้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับครีมบลัชตัวนี้นะคะ เป็นแท่งแบบนี้ค่ะ เปิดฝาออกมาแล้วก็หมุนค่ะ เห็นได้ชัดนะคะว่ามีขนาดเล็กที่พกพาง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ ปกติเราจะลงครีมบลัชหลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้บีก็จะมาใช้ให้ดูค่ะ เพราะว่าบีลงรองพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะบลัชตัวนี้ไม่ต้องปาดลงไปที่หลังมือนะคะ เพราะว่าสีเป็นธรรมชาติมาก สีไม่เข้มจัดค่ะ สามารถปาดลงไปที่แก้มได้เลยค่ะ จากนั้นยิ้มก่อนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ สีชมพูดูธรรมชาติมากๆ เนื้อของเขาผสม shimmer ด้วยนะคะ หลังจากที่เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวๆ ต้องทำอะไรต่อคะ อืม ลงแป้งเลยค่ะ แบรนด์เขาเคลมมาว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นลิปสติกได้ด้วยนะคะ แต่บีลองแล้วอ่ะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าสียังไม่ค่อยชัดมาก แต่ว่าถ้าเอามาเป็น base รองพื้นเนี่ยก็โอเคอยู่นะคะสำหรับการลงเนื้อครีมบลัชลงไปก่อนนะคะ จะทำให้ได้สีแก้มที่เป็นธรรมชาติมากๆ ถึงแม้ว่าแป้งจะหลุดหรือว่าตัวบลัชฝุ่นจะหลุดนะคะ แต่เนื้อครีมบลัชยังอยู่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเทมที่บีนำมาใช้ให้ดูกันในวันนี้ สาวๆชอบไหมคะ แล้วกลับมาพบกับบีได้ใหม่ในรายการใช้ไงอะทุกวันพฤหัสที่ จีบัน Sundae สาวๆอยากให้ลองใช้ตัวไหนก็บอกกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ